สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายนะคะ ตอนนี้ที่รัฐออริกอนนะคะ ที่อเมริกา เวลาประมาณ สามโมงยี่สิบนาทีนะคะ จะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมกันค่ะ ส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะ ก็มีกล้วยหอมใช้ทั้งหมด สี่ ลูกค่ะ ส่วนของเหลวก็จะมีนมสดรสจืดผสมกับเนยละลาย มีน้ำมันพืช มีวานิลา แล้วก็มี sour cream มีน้ำผึ้งนะคะ ใครที่ไม่มีน้ำผึ้งใช้น้ำตาลทรายได้ค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาวได้หมดเลยค่ะ ส่วนผสมที่เป็นของแห้งก็จะมีแป้งอเนกประสงค์นะคะ มีเกลือ เบกกิ้งพาวเดอร์ แล้วก็ Baking soda ค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ใช้ทั้งหมด สาม ฟองค่ะ สูตรนี้ใช้ทำได้ สอง ก้อนนะคะ นี่คือขนาดของพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นำกล้วยนะคะมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ก่อนที่จะนำส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ใส่ลงไป สูตรนี้ทำง่ายนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใช้เครื่องตีแป้งนะคะ ใส่น้ำผึ้งนะคะลงไป แล้วก็น้ำมันพืช นมสดรสจืด วานิลา แล้วก็ sour cream คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ก่อนที่จะใส่ไข่ไก่นะคะ ลงไป อันนี้ก็คือใส่ส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ ลงไปได้เลยค่ะ สูตรนี้จะหวานน้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทานรสหวานนะคะ แนะนำให้เพิ่มน้ำตาล แล้วก็เพิ่มน้ำผึ้งไปได้อีกนะคะ ถ้าสมมติคนไหนที่ชอบทานหวานนะคะ ตอนนี้ก็คือของเหลวคนเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เทไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปทีละฟองนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราได้ส่วนผสมสองอย่างนะคะ ก็คือของแห้งแล้วก็ของเหลว เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมที่เป็นของเหลวนะคะ เทลงไปในชามส่วนผสมของแห้ง แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก่อนที่เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ อันนี้ก็คือเทลงไปในพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซ้ายมือจะโรยหน้าด้วยช็อกโกแลตชิพ ส่วนด้านขวามือก็คือว่าเป็นกล้วยหอมธรรมดาค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบทานเป็นพวกถั่วพีแคน ถั่ววอลนัทก็ได้นะคะ แล้วก็นำไปอบที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ ใช้เวลาในการอบนะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้คืออบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด ห้าสิบห้า นาทีค่ะ สีสันเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำทานดูนะคะ ทำง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยากค่ะ แล้วเดี๋ยวส่วนผสมจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัดออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็คือตัดออกมาแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ